สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณ Kru Por นะคะ คลิปนี้นำเสนอคำพื้นฐานคำที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงคำที่ แปดร้อย ค่ะ ดูคำแรกกันเลยนะคะ กลม กรโอกรกรมกลม กลมหมายถึงรูปร่างที่ไม่เป็นเหลี่ยมไม่รีนะคะก็คือลักษณะเป็นกลมๆนั่นเอง อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ ลูกบอล มีลักษณะสันฐานเป็นทรงกลม กล้วย กลออัวกลัว กลัวยอกรวย กรวยไม้โทกล้วย กล้วย หมายถึงผลไม้ชนิดหนึ่ง เป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ เมื่อสุกจะมีสีเหลืองรสชาติหวานหอม แม่ชอบกินกล้วยหอมทอง กรอง กรอกรอกรองอกรอง กรอง หมายถึงเครื่องตีชนิดหนึ่ง ทำด้วยไม้หรือวัสดุชนิดอื่นนะคะ ลักษณะเป็นกลม กลวง ขึงด้วยหนัง มีหลากหลายชนิดแม่ชอบตีกลองให้ฉันฟัง กล่อง กรอกรอกรองอกรอง กรองไม้เอกกล่อง กล่องเป็นภาชนะใส่สิ่งของ รูปกลมหรือเหลี่ยมมีฝาปิดนะนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ แม่เอาวัสดุลงในกล่องเพื่อส่งไปให้พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัด กลับ กรอะกระ กระบอกลับ กลับ หมายถึงตรงกันข้ามกับสภาพเดิมหรือทิศทางเดิม อย่างเช่น ภาพนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายของการกลับรถ กลาง กรอากรากรางอกลาง กลาง หมายถึงส่วนที่ไม่ค่อนไปข้างใดข้างหนึ่ง อยู่ระหว่างซ้ายกับขวานะคะ เราเรียกว่ากลาง อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ ผู้ชายยืนอยู่ระหว่างเด็กหญิงสองคน กล้าม กลอากรากรามอกราม กรามไม้โทกล้าม กล้าม หมายถึงมัดเนื้อที่รวมกันเป็นก้อนๆในร่างกายของคนหรือสัตว์นะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ แขนของเขาดูมีกล้าม เพราะออกกำลังกาย กลาย กลออากรากรายอกลาย กลายหมายถึง เปลี่ยนไป แปรปรวนไป อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ในวงจรชีวิตของผีเสื้อ จะเริ่มต้นจากไข่ แล้วกลายไปเป็นผีเสื้อในที่สุด กล่าว กลออากรากราวอกล่าว กล่าวไม้เอกกล่าว กล่าวหมายถึง บอก แจ้ง พูด เขากล่าวทักทายกัน ด้วยคำว่าสวัสดี กลิ้ง กรออิกริกริงอกริงกริงไม้โทกลิ้ง กลิ้งคืออาการ ของกลมพลิกเลื่อนไปตามพื้น เช่น ซุง กลิ้ง โคกกลิ้ง หรือว่าหินกลิ้งก็ได้นะคะ แต่ในภาพนี้ คนม้วนตัวกลิ้งไปข้างหน้า กลิ่น กรออิกริกรินอกลิ่น กลิ่นไม้เอกกลิ่น กลิ่นคือสิ่งที่สามารถรับรู้ได้ด้วยจมูก อาจจะเป็นกลิ่นหอม กลิ่นเหม็น และก็อื่นๆนะคะ ภาพนี้ เชฟกำลังดมกลิ่นอาหารที่เขาทำ กลืน กลออือกลือ กลือนอกลืน กลืน หมายถึงอาการที่ทำให้อาหารหรือสิ่งอื่นๆที่อยู่ในปาก ล่วงลำคอลงไปนะคะ ภาพนี้ค่ะ อาหารที่เขาเคี้ยวกำลังถูกกลืนลงไปที่กระเพาะอาหาร กลุ่ม กรออุกรุกรุมอกลุ่ม กลุ่มไม้เอกกลุ่ม กลุ่ม คือกลุ่มคนสัตว์หรือสิ่งของต่างๆที่รวมกันอยู่เป็นหมู่นะคะ หรือว่าอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ เราแบ่งคนออกเป็นกลุ่มๆ ก๋วยจั๊บ กออัวกัวกัวยอกวยกวยไม้จัตวาก๋วย จออะจะจะบอจับจับไม้ตรีจับ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเป็นชื่อของกินชนิดหนึ่งนะคะ ทำด้วยแป้งที่ใช้ทำเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ ต้มสุกและปรุงด้วยเครื่องชนิดต่างๆ อย่างเช่นหมูนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ แม่ชอบทำก๋วยจั๊บน้ำใสให้เรารับประทาน ก๋วยเตี๋ยว กออัวกัว กัวยอกวย กวยไม้จัตวาก๋วย ตอเอียเตีย เตียวอเตียว เตียวไม้จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเป็นชื่อของกินชนิดหนึ่ง ทำด้วยข้าวเจ้าเป็นเส้นๆ ลวกสุกแล้วก็ปรุงด้วยเครื่องชนิดต่างๆนะคะ เช่น หมู เป็นต้น ฉันชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำ กวาง กวอากวา กวางอกวาง กวาง เป็นชื่อสัตว์เคี้ยวเอื้องชนิดหนึ่ง ลำตัวเพรียว คอและขายาว หางสั้นนะคะ ตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ มีทั้งชนิดมีเขาแล้วก็ไม่มีเขา อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ ฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ เห็นกวางอยู่ในกรง กว้าง กวอากวา กวางอกวาง กวางไม้โทกว้าง กว้าง หมายถึงด้านสั้นที่คู่กับด้านยาวนะคะ หรืออาจจะหมายถึงที่ที่กว้างขวาง ไม่แคบ อย่างมีเนื้อที่กว้างขวาง อย่างเช่นในภาพนี้นะคะ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โต มองไปไกลสุดลูกหูลูกตา กวาด กวอากวา กวาดอกวาด กวาด คือการทำให้เตียนหรือการทำให้หมดฝุ่นละอองด้วยไม้กวาดเป็นต้นนะคะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ พวกเราช่วยกันปัดกวาดห้องเรียนทุกเช้า กัญชา กออะกะกะยอกัน ชออาชา กัญชา กัญชา เป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งนะคะ ใบมน มีแฉกลึกเข้าไปทางก้าน มีหลายแฉกนะคะ ดอกมีสีเขียวค่ะ การ กอากา การอการ การ หมายถึงงาน หรือเรื่องที่ต้องทำ มักใช้คู่กับคำว่า งาน ก็จะเป็นคำว่า การงาน ก็ได้นะคะ หรือจะใช้คำว่า การบ้าน ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นในภาพนี้ค่ะ เด็กๆกำลังทำการบ้าน กลับมาพบกับคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สองได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ